สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้แอดมินจะมาเล่าเมาส์มอยก่อนชกศึกวันลุมพินี114วันศุกร์ที่27มิถุนายน ก็มีการทำการพูดไปแล้วนะครับ2คลิป4คู่วันนี้จะขอพูดถึงคู่มวยเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงในระหว่างที่วันเวลามันใกล้เข้ามาทุกขณะ เริ่มที่พ่อเทพบุตรซุปเปอร์สตาร์จากญี่ปุ่นนาดากะโยชินาริตัวท็อปนักมวยไทยชาวญี่ปุ่นที่คนไทยและทั่วโลกยอมรับในความเก่งกาจ จังหวะออกอาวุธคมกริบความเร็วจัดจ้านความหนักหน่วงก็อยู่ในความหน้าหวานสุดอันตรายสำหรับนาดากะที่ปราบฝั่งราชดำเนินจนหาคู่ต่อกรได้ยากนาดากะนี่เราทราบกันแล้วนะครับว่าเซ็นสัญญามาศึกวันหมาดๆเลยหลังจากที่ชิมลางไปในศึกวัน172ที่ญี่ปุ่นก็ทำการน็อกรักเอราวัณไปตอนนั้นสัญญาก็ยังแค่ชั่วคราวนะครับแต่ถ้าว่าคราวนี้เนี่ยสัญญากับศึกวันแชมเปี้ยนชิพมันไม่ใช่ชั่วคราวแล้วเพราะว่ามันจะเป็นสัญญาแบบค้างคืนก็คือเป็นสัญญาแบบยาวๆเลยนะสำหรับนาดากะ เรื่องของเรื่องที่สัมพันธ์สอดคล้องกันกับนาดากะเนี่ยก็คือการที่ศึกวันโดยบอสชาตรีบินไปทำการเซ็นสัญญาโดยตรงเนี่ยแหละ ซึ่งการที่มีภาพออกมาแบบที่ว่าบอสจับเซ็นออกสื่อแบบนี้นะครับมีนักมวยไม่กี่คนหรอกนะที่จะมีภาพถ่ายออกมาแบบนี้ให้ได้เห็นนักมวยคนนั้นเนี่ยมันจะต้องแบบดังจริงๆแล้วก็อยู่ในแผนการสนับสนุนของศึกวันจริงๆว่าเขาจะเป็นนักมวยแม่เหล็กในอนาคตอีกคนนึง อีกทั้งเรื่องของข่าวลือเรื่องของอนาคตที่จะรองรับนาดากะนั่นก็คือตอนนี้นะครับรุ่นจิ๋วที่สุดก็คือแชมป์ฝ่ายชายเนี่ยก็คือรุ่นสตรอเวทฝั่งหญิงก็คืออะตอมเวทดังนั้นแชมป์ฝ่ายชายที่จะมีจิ๋วที่สุดเป็นอะตอมเวทแบบฝั่งหญิงเนี่ย ถ้านาดากะเข้ามานะครับมันก็เหมาะสมด้วยเวลาทั้งปวงแล้วนะครับที่เหล่าขุนพลในมือของศึกวันแชมเปี้ยนชิพนั้นจะโคจรมาบดบี้ขยี้ชิงแชมป์เส้นนี้กัน โดยนาดากะนี่แหละน่าจะเป็นตัวยืนในการชิงแชมป์นะส่วนอีกคนนึงก็คือน่าจะเป็นทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์แต่ก่อนจะถึงวันนั้นนะครับซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในศึกวันใหญ่173ที่ญี่ปุ่นในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เป็นไปได้ ถ้าเอาตอนนี้แค่วันลุมพินีก่อนเนี่ยวันเล็กที่เป็นศึกใหญ่ประจำไตรมาสวันลุมพินี114นาดากะขึ้นสังเวียนวันลุมพินีจะต้องเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้แฟนมวยเสียวซีดในความเก่งความเทพสักหน่อยก่อน ส่วนฝั่งไทยที่ถูกไปประกบเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่ประเภทไก่กาฮาราจูกุ มันต้องเป็นหมื่นมวยมีชื่อในระดับหนึ่งฝั่งไทยส่งบรรลือโลกสิทธิ์วัชรชัยซึ่งสถิติในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยชกในศึกวันลุมพินีไป3ไฟต์นะครับก็ชนะรวดน็อกล้วนๆวันลุมพินี8น็อกเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ยก1วันลุมพินี84น็อกทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ยก3วันลุมพินี106น็อกเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินยก1 3ไฟต์นี่ก็ฟาดโบนัสไปครบทั้ง3ไฟต์นะถ้ารวบรวมเงินค่าตัวกับรวมเงินโบนัสทั้งหมดไปเนี่ยก็จับเงินล้านไปเรียบร้อยแล้วแหละ นี่คือสถิติสุดสวยของบรรลือโลกที่รับภารกิจขึ้นปราบนาดากะโยชินาริ โดยโอกาสทองในการที่บรรลือโลกจะบรรลือโลกสมชื่อจริงๆเนี่ยถ้าเกิดชนะนาดากะได้ไม่ว่าจะชนะน็อกหรือว่าชนะคะแนนก็ตามเนี่ย ถ้าชนะได้นะเปลี่ยนชื่อเป็นช็อกโลกน้อยสิทธิ์วัชรชัยไปเลยก็ยังได้ ถึงมันจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยก็ตามนะครับถ้าเกิดตามสถิติดีกรีต่างๆเนี่ยนาดากะก็เรียกได้ว่าขี่อยู่บานตะไทยเลยแต่ถ้าเกิดบรรลือโลกทำได้นะครับคนไทยนั้นอาจจะเฮดังลั่นเลยที่มีคนปราบนาดากะได้นาดากะนี่ไม่พ่ายแพ้มาหลายปีแล้วนะครับชนะติดต่อกันมาหลายไฟ แต่ถ้าเกิดนาดากะแพ้นะครับ หลังบ้านศึกวันก็อาจจะกุมขมับปวดหัวก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติวางดากะเป็นตัวรอชิงแชมป์มวยไทยอะตอมเวทแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามาโดนสะดุดปลายตีนของบรรลือโลกจนหัวทิ่มหัวตำหัวขมำในไฟนี้เนี่ยมันก็จะผลักดันนาดากะไปไม่สุดทางก็อาจจะทำให้แผนต่างๆล้มไปก็ได้สมมุติถ้าเกิดมีโปรแกรมของนาดากะในศึกวัน173ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นหมันเอาดื้อๆเลย เพราะว่าโดนบรรลือโลกตะบันจนบรรลัยโลกไป ส่วนนาดากะถ้าเกิดชนะบรรลือโลกนะครับก็รอฟังสัมภาษณ์อย่างเดียวเลยว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง ONE CHAMPIONSHIP ベルトが欲しいですねมันก็อาจจะมีการแพลมๆออกมาก็ได้นะครับว่าเข็มขัดแชมป์ของศึก ONE Championship เนี่ยเขาก็อยากจะได้เหมือนกัน หรือในวันดังกล่าวก็อาจจะมีทรงชัยน้อยตะคุ่มตะคุ่มซุ่มดูอยู่ที่ ringside รอให้มิชิวสันสกิดเรียกตัวเดินขึ้นมาบนเวทีถ้าเกิดนาดากะชนะทรงชัยน้อยก็ขึ้นมาแล้วก็เอาหน้าผากชนกันประกบกันต่อหน้าต่อตาแฟนมวยไปเลยถือว่าเป็นการยิง ad โฆษณาทางตรงบนเวทีไปเลยว่าคู่นี้อนาคตชิงกันแน่นอนที่ญี่ปุ่นมันอาจจะมีภาพแบบนี้ออกมาก็ได้ คู่ต่อมาที่จะพูดถึงก็คือคิกบ็อกซิ่ง catchweight 140 ปอนด์แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินจะเปิดศึกกับเสือแบล็กทอพาน 49 คู่ที่ภาพปรากฏออกมาเนี่ยภาพนี้นะครับแฟนๆที่เห็นครั้งแรกๆเนี่ยผมคิดเลยนะว่า น่าจะหลายเปอร์เซ็นต์น่ะที่มีความคิดว่าประกบได้ยังไงไม่น่าเลยห่างเกินไป ไอ้คำว่าไม่น่าเลยห่างไปนี่มันไม่ใช่ว่านักมวยวันเล็กมาเจอกับวันใหญ่ไม่ใช่นะ จะเป็นการเทียบถึงชื่อชั้นแล้วก็ฟอร์มล่าสุดของนักมวย2คนเนี่ยเพราะว่าเสือแบล็กเนี่ยหลังจากได้สัญญาวันใหญ่มาเนี่ยชนะคะแนนไป2ไฟต์หลังจากนั้น3ไฟต์เนี่ยแพ้รวดเลยนะครับแพ้น็อกเคียมรันยก1แพ้น็อกกุหลาบดำยก3แพ้คะแนนดิมิทรีคอฟตุนเสือแบล็กตอนนี้ฟอร์มไม่ตรงปกตามที่แฟนๆคาดหวังอ่ะอันนี้บอกตามตรงซึ่งเจ้าตัวก็กดดันจากคำคอมเมนต์หรือว่าคำวิจารณ์ต่างๆนานาด้วยอีกทั้งตอนนี้ก็มองว่าเสือแบล็กตอนนี้เนี่ยโดนหมัดไม่ได้เลยนะครับพร้อมนับพร้อมน็อกตลอดเวลาซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าพยายามที่จะไม่ให้พ่ายแพ้อีกแล้วแหละไม่งั้นมันไปต่อยาก ดังนั้นไฟที่จะถึงเนี่ยมันจะต้องมีพลังแฝงมีฟอร์ม all new ใหม่หมดจดของเสือแบล็กต้องชนะให้ได้แล้วนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับสัญญาวันใหญ่ตามที่แฟนๆได้คาดหวัง แต่ถ้าว่าไฟเนี่ยหลังพิงฝาแล้วนะครับมันต้องชนะอย่างเดียวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าศึกวันนั้นจะหาทางพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหรือว่าหางานยากมาซ้ำเติมเสือแบล็กให้จมธรณีก็ไม่ทราบได้ดันไปเอาแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินมาเจอเสือแบล็กเนี่ยแหละ ใครเชียร์หรือว่าอยากจะให้กำลังใจเสือแบล็กให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้เนี่ยเห็นแบบนี้ยังเหนื่อยเลยอะเหนื่อยตั้งแต่ตอนประกบอะ เพราะว่าไฟเปิดตัวแสงอาทิตย์ที่เจอกับมวยพม่าที่เราเห็นกันไปแล้วนะครับในไฟเปิดตัวของเขานั้นเป็นยังไง การใช้จุดเด่นหมัดที่ได้มาจากการชกมวยสากล พอมาชกกติกาคิกบ็อกซิ่งมันก็เป็นสิ่งที่คล้องจองกันแบบปรับตัวได้ไม่ยาก แล้วแสงอาทิตย์เนี่ยเราดูจากเนื้อหาข่าวจากศึกวันนะครับเราจะเห็นได้ว่าบอสชาตรีก็ไปเซ็นสัญญามามีภาพออกมา พอเห็นแบบนี้เราก็รู้ทั้งรู้นะครับว่านี่คือมวยที่ศึกวันเนี่ยพร้อมจะส่งงานสถาปนาปลุกปั้นให้ก็มีข่าวมาว่าทุกกติกานะครับยกมาหมดเลยคิกบ็อกซิ่งมวยไทยไม่เว้นแม้กระทั่งมวยสากลถ้ามีเส้นทางไปถึงบัลลังก์แชมป์เนี่ยศึกวันพร้อมที่จะสนับสนุนบังจูทั้งหมด ซึ่งการประกบคู่นี้นะครับถ้าเกิดประกบกันแบบนี้ออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่าในเรื่องของความลงตัวทั้งสองฝ่ายมันอาจจะมองได้เหมือนกันนะ เสือแบล็กโดนหมัดนวมเล็กแบบกติกามวยไทยแล้วมีปัญหาโดนนับโดนน็อก อ้าวก็ลองมากติกานวมแบบนี้ดูในคิกบ็อกซิ่งดูมันก็ยังผ่อนหนักเป็นเบาได้ อีกทั้งถ้าเกิดมองว่าแสงอาทิตย์เจอเสือแบล็กคือของเบามันก็ไม่น่าจะใช่เท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดมองประสบการณ์ในศึกวัน9ไฟต์ของเสือแบล็กเนี่ยเขาก็ชกมาหลายไฟต์นะเป็นนักมวยที่ได้รับโอกาสชกมากคนหนึ่งเลยแหละ ดังนั้นประสบการณ์บนสังเวียนนั้นมีเยอะกว่านะครับอีกทั้งตอนนี้เนี่ยเป็นเสือแบล็กที่เป็นเสือที่หิวโซ หิวชัยชนะ หลังพิงฝาแล้วอะไรมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้า เสือแบล็กถ้าเกิดใจสู้ปักหลักท้าดวลแสงอาทิตย์เลยคนละดอก2ดอกแล้วลากไปลุ้นคะแนนเมื่อครบ3ยกเนี่ยมันก็ไม่แน่นะครับหนทางชนะของเสือแบล็กก็ยังมีอยู่ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ